ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคาลามารีเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะวันนี้ก็จะกินกับตัวทาท่าซอสแล้วก็มาโยวาซาบินะครับจะชิมดูนะว่าแป้งกรอบหรือเปล่า
สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับนอกจากเตรียมแป้งทอดกรอบนะครับแล้วก็ใส่ ใบไทม์แห้งลงไปนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ พาสลีย์สับนะครับ จากนั้นนะครับผมเตรียม ปลาหมึกไว้แล้วนะครับก็ใส่ปลาหมึกลงไปก่อน ที่ผมใส่ปลาหมึกไปก่อนนะครับเพราะว่าปลาหมึกเนี่ยมันมีน้ำนะครับ มันจะทำให้แป้งเหลวที่หลังได้นะครับเพราะฉะนั้นใส่ปลาหมึกลงไปก่อนนะครับ ผสมคลุกเคล้านะครับ พอปลาหมึกนะครับมันเข้ากับ แป้งแล้วนะครับนะ ก็ ค่อยใส่ เบียร์ลงไปนะครับ ตัวเบียร์เนี่ยเขาจะช่วยให้แป้งของเราฟูกรอบนะครับหอมอร่อยนั่นเองนะครับ ก็ขยำนะครับ จะปรุงเกลือพริกไทยเพิ่มก็ได้นะครับ แต่บางทีเนี่ยตัวปลาหมึกมันจะมีความเค็ม ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับก็ อาจจะไม่ต้องใส่ เกลือพริกไทยเพิ่มก็ได้นะครับค่อยๆนะครับเติม เบียร์ลงไป นะครับ ก็อย่าให้ตัวแป้งนะครับ เหลวเกินไปนะเพราะว่าถ้าแป้งเหลวเกินไปนะครับแป้งมันจะไม่ติดตัวปลาหมึก ให้มันได้ความข้นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรานำไปทอดกันนะครับ ใส่ ปลาหมึกลงไปได้เลยสังเกตนะครับว่าแป้งเขาจะพุงพอง ฟูขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทอดไปเรื่อยๆนะครับ พอทอดจนสีเหลืองสวยแบบนี้แล้วนะครับ ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะ วันนี้ก็จะกินกับตัวทาท่าซอสแล้วก็มาโยวาซาบินะครับตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับวาโยวาซาบิก็เอามายองเนสผสมกับตัววาซาบิแล้วก็ใส่เลมอนนิดหน่อยนะครับตัวทาท่าซอสนะครับเคยสอนไว้แล้วที่ คลิปสอนทำ onion ring หรือว่า หอมทอดนะครับแล้วก็ตัว fish and chips นะครับก็ตามไปดูได้นะครับ เดี๋ยวลองชิมดู นะครับนี่เพิ่งทอดมาเลย นะครับ หนวดนะครับของโปรดนะจะชิมดูนะว่าแป้งกรอบหรือเปล่า บอกเลยครับว่าแป้งกรอบแล้วก็อร่อยมากนะครับตัวปลาหมึกเนี่ยมันจะมีความเค็มอยู่แล้วนะครับตัวแป้งมีความหวานนิดๆจากเบียร์นะครับมีความหอมจากตัวเครื่องเทศต่างๆที่เราใส่ไปนะครับนี้จิ้มกับตัวทาท่านะ บอกเลยว่า อร่อยเข้ากันมากนะครับ จิ้มกับ วาซาบิมาโยนะครับถ้าใครชอบหวานก็เติมนมข้นไปนิดนึงได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ